สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เสียงเจียวๆมาอีกแล้วพี่น้องจ้าเมื่อนี้ยายลินสิมาเว้าเลียง เมียฝรั่งยอมตายไร้ญาติในต่างแดนนะคะ เป็นอย่างคือจังเว้าแนวนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้เฮาก็สิมาคุยแบ่งปัน แง่คิดมุมมองหลายๆอย่างซึ่ง คลิปนี้สิเป็นการแบ่งปันอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้าเป็นอย่างยายลินคือขึ้นหัวข้อแบบนี้ซึ่งเท่าที่ยายลินอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆมาก็มีหลายๆท่านที่มาให้ข้อมูลหลายๆอย่างก็บอกง่ายๆแบ่งปันความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะซึ่งคิดเห็นความคิดเห็นของทุกๆท่านยายลินให้ความเคารพทุกๆความคิดเห็นบ่ว่าสิ แบบใดก็ดีนะคะก็ ดีใจหลายๆที่ <laughs> หลายผู้หลายคนได้เข้ามาเอ่อแสดงการแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายลินก็สิเว้าในฐานะที่ยายลินใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านที่ที่เข้ามาติดตาม ช่องของยายลินอินดี้เนาะค่ะเนาะเป็นอย่างเมียฝรั่งหลายๆท่านถึงยอมตายไร้ญาติขาดมิตรในต่างแดนก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่ทำงานเกษียณเรียบร้อยแล้วนี่ถ้าจะหันหลังกลับไทยไปอยู่บ้านพี่น้องจ๋า บางคนเจ็บปวดรวดร้าวจาก จาก ครอบครัวทางเมืองไทยนะคะอันนี้ยายลินก็ออกตัวไว้ก่อนว่าบ่ได้มาด่ามาว่าให้ครอบครัวผู้ใดเพราะว่าสถานสถานะทางครอบครัวบ่ว่าสิอยู่ฝั่งฝรั่งก็ดีฝั่งไทยก็ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะค่ะเนาะกะ แต่ละครอบครัวก็บ่คือกันแต่ในสถานะเมียฝรั่งหลายๆท่านเพิ่นก็เลือกที่สิบ่ไปเพราะเหตุผลใดบางคนมีลูกก็เพิ่งพาบ่ได้นะคะค่ะเหตุงานงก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 หาเงินแทบล้มแทบตายเทิงส่งลูกเรียนอยู่เมืองไทยหวังที่สิไปฝากผีฝากไข้พี่น้องจ๋าค่ะลูกก็บ่สมประกอบซะเออบ่สมประกอบในที่นี้บ่ได้เป็นคนพิการขางอยมืองอยนะคะค่ะ เรียนก็เรียนไปซ้ำนั่นล่ะแม่ฉันเป็นเมียฝรั่งส่งให้เรียนข่อยก็เรียนเออข่อยอยากไปข่อยก็ไป เอออืม แม่มีลูกผู้เดียวอืมมาเฮ็ดงานงกงกอยู่ต่างแดนใส่สีแบ่งค่าใส่จ่ายกับฝรั่ง กับข้าวกับน้ำก็ซื้อกินเองค่าเช่าบ้านก็ต้องออกซอยฝรั่งฝรั่งเขาก็ไม่ได้ว่าจะ support เราได้ในทุกๆเรื่องการช่วยเหลือจุนเจือฝรั่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราเป็นผัวเมียกันเราจะต้องช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะผัวไทยผัวฝรั่งพี่น้องค่ะอันนี้ยายลินคิดแบบนี้นะคะยายลินอาจจะมีความคิดที่แตกต่างก็ได้ <laughs> อย่าด่ายายลินเด้อค่ะเด้อ <laughs> ค่ะค่ะได้ใส่สิเจียดเงินส่งลูกเรียนลูกก็คุณคุณเอ อ แม่บ่ได้เปิดร้านขายยาให้มันก็ไปเปิดร้านขายยาขายแม่มันทุกชนิดเออตำรวจจับคอเอาซะ เออญาติพี่น้องส่งข่าวเอ้ยอีนั่นอีนี่เอ้ยลูกมึงถูกจับอีกแล้วเอาละบาดนี้ความรักลูก เจ็บปวดนะ แม่ทุกคนเจ็บปวดนะคะถ้ารู้ว่า ลูกเจ้าของนี่เป็นแนวนี้ด้วยความรักและห่วงใยส่งไปละเงินอืมไปแก้ปัญหาต่างๆพี่น้องเอ้ยเป็นตะลิตูนชาติเด้เมียฝรั่งนี่ก็ได้จักว่ากรรมบ่เว้นอีหยังดอกคันได้ผัวฝรั่งขึ้นมาแล้วมันเป็นเอาโลดมันเป็นเอาโลดเออจักว่ามันเป็นจังใดแบกกรรมแบกเวรโลดเราแบกหรือว่าเราไม่ปล่อยวางอันนี้ก็บ่รู้คือกันเอาบาดนี่เอาไทยแล้วก็แล้วเอาออกมาเอาเลี้ยนก็บ่จบ เมียฝรั่งผู้นี้เล่าก็ไปซื้อคอนโดไว้ หวังว่าสิได้ใช้ชีวิตบั้นปลายในเมืองไทยนะคะเป็นทรัพย์สินสมบัติของเรา ผู้ดึงนี่ล่ะพี่น้องค่ะลูกบ่มีหม่องไปเรียนก็บ่จบเออลิโตนซาดลูกก็ให้ลูกไปอยู่ ลูกไปอยู่แล้วแล้วก็มั่วสุมได้บาทนี่เอาเออคุณคุณลูกเทวดาเอ้ยลูกเทวดา ผู้แม่นี่พ่อตายแล้วอยากกลับเมืองไทยก็ไม่ได้กลับไหนจะต้องผ่อนคอนโดที่เมืองไทยไหนจะต้องสู้หนาวฝ่าลมฝ่าฝนฝ่าดงหิมะไปทำงาน ไหนจะต้องทนฟังเสียงฝรั่งที่ด่ากรอกหูทุกวันลูกเธอโตแล้วเธอจะไปดูแลอะไรมันนักหนามันชั่วก็ให้มันรับผิดชอบตัวมันไปสิเพราะเธอเลี้ยงลูกอย่างนี้ไง เอ้ยเขาก็อวยมาโทษเจ้าอีกละบาทนี่ฮะ ฝรั่งนี่คันว่าลูกใหญ่แล้วเขาบ่ได้มานั่งเบิ่งกันเด้พี่น้อง ลูกของฝรั่งเขาหากินเอาเองพี่น้องค่ะบ่คือเฮาเด้เลี้ยงแม่มันจนว่าฮอดมื้อมันตายพุ่นน่ะเออเอ้ยบอกมาละของขึ้นแทนเออ ข่อยก็บ่หยอกคือกันละวะ <laughs> เออพี่น้องจ๋าหวานอมขมกลืนกินข้าวกับน้ำตาผู้เป็นแม่นี่เออ เอาบ้านนี่คอนโดผ่อนเสร็จแล้วเออคาดว่าสิได้ไปอยู่ใส่ชีวิตบั้นปลายกับลูกกับเต้าอยู่เหมาะๆแม่ๆเอา ลูกผัดเอาผู้สาวมาอยู่นำเอามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเขาใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเขาก็ย่อมอยากมีความรักอยากมีลูกมีเมียมาอยู่นำแม่นบ่ เอาผู้สาวมาอยู่นำแม่นหยังละบาดนี่แม่ ขอเงินแน่ ค่าดองบ่ ค่าหยังบ่ก็ว่าไปค่าเสียหาย เอาลูกไผ่มาอยู่ลูกไผ่ก็มาเต็งกินนอนกินบาดนี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกตัวเองไม่พอเลี้ยงลูกคนอื่นด้วย เอ้ยคุณคักบ่ลูกก็ได้ ลูกเทวดา คุณคุณเอ้ยบักหลาคำแพงเอ้ยเอออีโตนศาสตร์ผู้เป็นแม่ผู้อยู่เมืองนอกเด้เนาะเอ้ยกินก็กินประหยัดประหยัดพี่น้องเอ้ยครอบอยากมีให้ลูกครอบอยากสร้างอยากแปลงให้ตัวเองในชีวิตบั้นปลายพี่น้อง อืม ลูกกะผ่านเรา มีล้านก็เบิดล้านแนวนี้อืม จักว่ากรรมว่าเว้นอีหยังมีลูกผู้เดียวน้ำเพิ่นหวังสิได้เพิงผีเพิงไข่ลูกผัดเป็นแนวใหม่เป็นปลิงก่อตั้งแต่ผู้เป็นแม่กินเรียนจบปวสปวชสิต่อแนวอื่นก็ต่อบ่ได้เก๋ก่อนพี่น้องค่ะบ่ไปเฮ็ดงานได้บาดนี้งานการก็บ่ไปผู้แม่ก็ส่งอยู่ป่อมป่อมเมียก็เมียอันนี้ในกรณีของ ท่านเมียฝรั่งผู้นี้นะคะเฮาสิโทษเล่าก็บ่ได้เด้หัวอกของแม่พี่น้องลูกจะดีจะชั่ว ก็ยังเป็นลูกเราอืม ค่ะ มันเล่นหวานเล่นยาในวัยคึกคะนองเนาะค่ะเนาะเออวัยคึกคะนอง เราไม่ได้อยู่กับลูกเออบ่ได้เลี้ยงเขาบ่ได้อยู่ใกล้ชิดเขานี่ ลูกก็เติบโตไปแบบคือต้นไม้นี่ล่ะพี่น้องอยากใหญ่ไปทางใดมันก็ใหญ่แต่ว่าต้นไม้มันก็บ่คือคนเนาะค่ะเนาะคนนี่มันต้องมีจิตสำนึกเด้เออต้นไม้มันบ่ได้มีจิตสำนึกมันอยากคือข้านใหญ่เติบโตไปทางใดก็ไปตามธรรมชาติตามแรงลมแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนนี่คนนี่มีชีวิตจิตใจมีจิตสำนึกนี่สิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนี่เอาความสนุกคึกคะนองของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้คิดถึงหัวอกผู้เป็นแม่ ที่หากินงกๆอยู่เมืองนอกนี่ส่งไปให้กินอยู่ปั๊มปั๊มนี่ เออเกิดแล้วตายจะแทนคุณบิดามารดาผู้นี้ได้ไหมเกิดจากสิบศาสตร์สิแทนได้บ่เอ้ย ไปแล้วบัดนี้ผ่านแม่พี่น้องเอ้ย เออ ผู้แม่เดี๋ยวปัจจุบันนี่เราเฒ่าแล้วเด้พี่น้องเราบ่ไปแล้วเมืองไทยแล้วป๋าลูกเราถิ่มเลยเออจากความเจ็บปวดรวดร้าวหลายอย่างอ่าครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่ามีแต่เงิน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 เอ้ยจนผัวฝรั่งด่าผัวฝรั่งว่าคันเธอสิเป็นแนวนี้เธอก็ออกไปอยู่หม่องอื่น สิไปจังใดล่ะพี่น้องอืมสิไปจังใดเอออดทนให้เขาว่าให้เออลางเทียเขาก็ดีลางเทียเขาก็ให้ฝรั่งก็ได้ เขาเจ้าบ่มีลูกนำกันนะคะ บ่มีลูกนำกันค่ะ ยามเขาดีเขาก็ว่าดียามเขาใจให้ขึ้นมาเขาหนหวยเพราะหยังวะติหนึ่งเราบ่มีโอกาสสิได้รับนอนกับผัวเราเราเราให้ความสุขกับผัวเราบ่ได้ค่ะฝรั่งนี่ค่ะมันยังมีความต้องการอยู่นี่บ่ว่าฝรั่งหรือไทยล่ะเนาะเออเว้าเอาหม่องเมาเมาหม่องนี่ล่ะอืม ถ้าหาความสุขจากรูปร่างเรือนร่างของเราไม่ได้เนี่ยมันก็อยากเป็นแนวใหม่แม่นบ่เจ้าว่าพี่น้องเอาอันงองงแงงแงงกันนี่เออแนวได้กินเคยกินบ่ได้กินยากเราเราก็ฟังเฮ็ดเวียกพี่น้องจ๋าบ่มีเวลาให้ผัวเดินทั้งฝั่งผัวตำหนิติติงด่าทอให้เจ็บช้ำน้ำใจ เออย่านเขามีเมียน้อยกับปานนั่นเอ้ยเล่าก็ฮักผัวเล่าแต่ว่าเล่าก็ให้ความสุขผัวเล่าบ่ได้เพราะหยังว่าติเหนื่อยมาจากงานการเออเหนื่อยมาจากงานแล้วยังมาทำงานบ้านปฏิบัติพัดบีผัวอีกคนน่ะมันเมียมันล่าขึ้นมามันสิไปมีอารมณ์บ่เออลางเทียเล่าก็ว่าอยากเอาก็เอาซะอืมนำให้มันแล้วซ้ำซะเออให้มันสาแก่ใจมึงซะเออกูนี่เบิดความอะไรตายอยากแล้วเพราะหยังคนเฮามันสิไปมีอารมณ์อีหยังแนวมื้อนี้มีแต่ความเครียดมีแต่ความทุกข์ระทมอยู่ในหัวใจเออนี่คือสิ่งที่ยายลินได้รับรู้มานะคะค่ะลูกก็บ่ได้ดังใจพี่น้องจากที่เคยคาดหวังว่าสิกลับไปใช้ชีวิต บั้นปลายอยู่เมืองไทยเราก็เลยตัดสินใจที่สิบ่กลับไปบ้าน คอนโดนั่นเราก็ซื้อทิมไว้หันละพี่น้องคะเราบอกว่ามันสิเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะซื้อทิ้งไว้ให้ลูกอ้าวยายลินถามเราเจ้าสิไปอยู่ไสอยู่แม่มันนี่ล่ะตายแม่ในประเทศอังกฤษนี่ล่ะว่าซั่นว่ามีไผเอาไปเผาก็มันเน่าเป็ดๆอยู่นี่ล่ะผัวใหญ่ก็เฒ่าแล้วล่ะเออมันสิตายเมื่อใดก็อย่ามันใหญ่ตายก่อนก็ดีไปมันตายก่อนก็เออก็ดีไปไผตายก่อนก็ดีเบิดเราว่าเอื้อยปงคักแล้วว่าซั่นแล้วว่าเออเงินจักล้านก็เบิดควรที่สิได้เก็บเงินเก็บทองก่อนนี่ไว้ถ้าดูแลเจ้าของยามเฒ่ายามแก่เออเอาไปเอามาเฮ็ดงานทั้งชีวิตพี่น้องจ๋าสิ่งที่ได้ได้แต่ความเจ็บปวดรวดร้าว ถ้าจะโทษว่าเป็นย้อนเมียฝรั่งเลี้ยงลูกตามใจค่ะถ้าผู้เจ้าบ่มีลูกผู้เจ้าก็บ่เข้าใจดอกคนที่มีลูก อย่างที่ยายลินกล่าวข้างต้นนะคะจะชั่วจะเลวก็ลูกของเราค่ะมันบ่ไปขาไปแกงผู้ใดถึงขั้นใดพ่ออภัยใดก็อภัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชีวิตของคนเฮามันมีผิดพลาดได้ไม่เขาก็เรา ลูกเฮานี่เฮาบ่ได้เลี้ยงมันแม่นแท้มีแม่เป็นเมียฝรั่งนี่โอ้ยพี่น้องความคิดแตกต่างเลยล่ะเฮ้ยแม่ข่อยรวยเออเขาคิดอยู่แค่นั้นเด้พี่น้องบ่เฮ็ดงานแม่ข่อยก็ให้กินเมียแม่ข่อยเป็นเมียฝรั่งเออ สุดท้ายแล้วเรา ตัดสินใจ ปาลูกทิมพี่น้องค่ะ ค่ะเว้าทั้งน้ำตาเออมันโตขนาดนี้แล้วมันจะเป็นจะตายก็เรื่องของมัน พี่ทำหน้าที่แม่ดีที่สุดแล้ว ต่อไปนี้พี่ก็จะดูแลตัวเอง เราป่วยพี่น้องค่ะเราป่วย เออ เราบอกว่าสิตายแม่มันอยู่เมืองนอกนี่แหละ ตายอยู่นี่ผู้ใดเผาก็สิไหม้คือกันบ่หาตะลูกเผาแล้วว่าก็ให้มันสู้ชีวิตเอาบ่มีกูมันอยู่บ่ได้ก็มันอดตายโลดระวังสิพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วบางครั้งการที่เฮาฮักลูกนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละพ่อแม่ก็ฮักลูกสุคนนั่นแหละอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดียอมลำบากตากตำทุกอย่าง เออ เพื่อที่สิให้ลูกเอาไปต่อยอดเฮาก็สิได้ผ่อนคลายความ ทุกข์ใจลงแม่นบ่พี่น้อง อันนี้แฮงใหญ่ไปหนาแฮงแต่นำทุกข์มาให้ไปหนาสิ่งที่สิทำได้ที่สุดก็คือการปล่อยวางปล่อยแม่มันถิ่มโลดพี่น้องคันลูกบ่ค้ำบ่คุณลูกเนรคุณน่ะเออปล่อยมันถิ่มเออ เออ เกิดก็เกิดมาผู้เดียวไปก็ไปผู้เดียวตัว เออ ไม่มีเรามันอยู่ไม่ได้มันก็อดตายเท่านั้นเอง เออหักดิบพี่น้องจ๋าเล่าหักดิบลูกเล่าพี่น้องเอ้ยเล่าว่าสิตายมันยืนเมืองนอกนี่แหละตายอยู่นี่ หรือว่าบ่ตายอยู่นี่เฒ่าแก่โตไปเงินเกษียณเอื้อยก็สิพ่อได้กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของอยู่คันกลับไปบ้านนี่งานก็บ่ได้เฮ็ดชีวิตไว้เกษียณสิไปอยู่เมาะๆแม่ๆลูกก็สิขูดหนังขูดเลือดดูดปานปิงโอ้ยยายสิเอาใส่มาให้มัน มันสิบ่ฆ่ากูตายคือในข่าวซะบ่ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ เอาจังซี่ลินเอ้ยเอื้อยบ่เมื่อดอกเอื้อยสิตายมันอยู่เมืองนอกนี่แหละเออเงินเกษียณใหญ่กับพ่อสิได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของอยู่คันผัวใหญ่ ตายนี่จากก่อนก็สิพ่อได้กินได้อยากเมาะๆแม่ๆคันใหญ่ตายก่อนก็แล้วไปผู้ใดอยู่เบื้องหลังก็อยาเออแล้วปลงอนิจจังวัฏสังขาราพี่น้องค่ะถ้าเราไม่ปลงเราไม่ปล่อยวางทุกเหล่านี้นะพี่น้องตายเอดเลดบ่ว่าเจ้าสิเป็นเมียฝรั่งหรือบ่ได้เป็นเมียฝรั่งในกรณีนี้นะคะยอมตายในต่างแดนไร้ญาติขาดมิตรมีลูกก็พึ่งพิงไม่ได้ หวังเป็นที่พึ่งสุดท้ายกลับกลายเป็นปลิงนะคะถ้าเฮาบ่ตัดเฮาบ่ดัดเส้นเขาเฮาบ่หักดิบเขาก็จะไม่รู้คิดรู้สำนึกคนมันมีมือมีตีนมีสมองทอๆกันกับผู้อื่นค่ะมันสิปล่อยให้โตมันอดตายกับปล่อยให้มันปล่อยไปโชคดีที่คอนโดนั้นขายซื้อขาดแล้วเป็นของของแกแล้วโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่าอะไรเออลูกไผ่ลูกไส้ก็ต้องออกไปหางานเฮ็ดเพื่อมาเสียค่าน้ำค่าไฟเสียค่าบำรุงรักษาเสียค่าปากค่าท้องของเขาเองนี่คือบทเรียนสำหรับลูกเทวดาทั้งหลายแหล่นะคะถ้าฮักพ่อฮักแม่ก็ได้ ให้มีจิตสำนึกที่ดีนะคะเพราะว่าพ่อแม่ของคุณนี่ที่ใช้ชีวิตในต่างแดน ในต่างประเทศนี่ คุณไม่รู้หรอกว่าแม่ของคุณลำบากแค่ไหน ถูกสามีดีก็ดี ถูกสามีไม่ดีเขาโขกสับแม่คุณมากแค่ไหน คุณไม่มีวันรับรู้ค่ะ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจค่ะบ่แม่นได้ตั้งแต่เงินใส่อยู่ปั๊มปั๊มแม่ฉันเป็นเมียฝรั่งฉันจะทำยังไงก็ได้ ดังนั้นแล้วถ้าเจ้าคิดจังซี่ชีวิตของเจ้าก็สิมีแต่ความล่มจมนะคะ หาความสุขสงบบ่ได้มีหนำซ้ำเนรคุณบุปการีโดยเจตนาอีกต่างหากค่ะ เมื่อนี่คลิปนี้ก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบยาวเติบพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วบ่ว่าสิเป็นจังใดเฮาก็ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะค่ะเนาะเฮาบ่สามารถที่สิพึ่งเขาได้เฮาก็ต้องพึ่งตัวเอง เราให้เขาเราก็ต้องให้ตัวเราด้วยนะคะ เพราะว่าให้ไปแล้วบ่เกิดประโยชน์บ่เกิดการต่อยอดใดๆทั้งสิ้น มีแต่เบิดกะเบิดคนที่สิตายจมความทุกข์ก็คือตัวเฮาเองนะคะ ตายทั้งๆที่ห่วง รักและก็ห่วง เอ่อเลือดในอกแม้จะรู้ว่านั่นคือปลิงเฮาก็ต้องตัดต้องวางนะคะ ค่ะคลิปนี้ยาวคักพี่น้องค่ะก็หวังว่าพี่ว่าน้องสิรับชมมาฮอดตอนท้ายนะคะ ลงคอมเมนต์ลงความคิดเห็นให้ยายลินอ่านนำในเด้อค่ะเนอว่าพี่ๆเพื่อนๆพบเจอสภาพใดมาแน่มีการแก้ปัญหาจัดการแบบใดแน่ก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำแน่คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องจ๋าจวดๆดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ